อะไรคะ
มีมีความรู้สึกไงบ้างคะวันนี้มีความสุขไหม
เออมีความสุขอยากจะขอขอบคุณตัวเองเมื่อสิบปีที่แล้ว ที่มีจนถึงตอนนี้
ที่ก้าวมาถึงจุดนี้ได้น้อยคนนักที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ได้
ใช่ เพราะว่า เออถูกต้องว่านกเล็กเป็นหัวหน้าโกลเด้นโดมมาสิบปี
ใช่
ต้องขอขอบคุณเมื่อสิบปีที่เลือกที่จะเป็นหัวหน้า และจนมาถึงวันนี้ทำงานอย่างตั้งใจแล้วก็
เหน็ดเหนื่อย
ทุ่มเทสุดๆก็
คือทำทุกอย่างคือทำทุกอย่างเลยอะ
จัดออกมาจะไล่หมา
สักกระเบือยันเรือรบจริงๆยักษ์เยอะก็เป็นหล่อนฉันยอม
สวนดอกไม้ยังเป็นคนปลูก
ใช่ไหม
ดอกไม้น่าดูฉันเป็นคนปลูก
แต่มันก็ทำให้เรามีถึงทุกวัน่นี้
ใช ก็บอกอะไรบอกพูดเสมอว่า
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะนกเล็ก
งานจะตอบแทนงานจะพูดแทนเราเสมอเราไม่ต้องไปบอกใครว่าเราทำงานที่ออกมาจะพูดแทนเราเสมอขอขอบคุณ
เออ มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปอีกรักนะคะจุ๊บ
ขอบคุณค่ะว้า ว้า นักแสดงที่แก่ที่สุดค่ะ มีไม่มีคนนะมีไม่กี่คนนะที่ฉันนั่งเรียกเจ๊อะคิดดูดิขอบคุณค่ะ
แม่แดงค่ะ แข็งแรงจากสถาพิกุลค่ะแม่
thank you thank you มากขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ
สวัสดีค่ะแม่
สวยตลอดปี
เอาหูกอดกอดก่อน
สามสาว
เอ๊รักกันรักกันค่ะ
ดาราสาวช่องเซียวเหนียวชาแนลและช่อง DiDi DiDo หกแปด
อ่า
เอ๊
โยไวเจ้านะ
โยไอเจ้า โย ตอนนี้นะคะเราอยู่ในงานวันเกิดของนกเล็กนะคะกำลังวุ่นวายขายหมี่มากอันนี้ขอเชิญเจ้าภาพเลยค่ะเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพค่ะ
มองกล้องกันนะ
นี่นะคะเจ้าภาพของเราค่ะกำลังวุ่นวายขายหมี่มากเลยค่ะตรงนั้นตรงนู้นมุมนู้นคืออะไรคะ
อ๋อมีปกติน้องเล็กก็จะแจกของรางวัลให้ทุกปีก็แบบว่าให้เป็นแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนแบบแบ่งปันความสุขกันทุกคนมามอบความสุขให้กับน้องเล็กใช่ไหม
เอ่อ pocket money เล็กๆน้อยๆโอเค
เป็นของเรียกว่าที่ระลึกมากกว่า เรียกว่าที่ระลึกมากกว่าปีนี้มีแจกทั้งคู่
สามารถบอกได้ว่ารางวัลใหญ่
เงินสดค่ะ
เงินสดใช่ไหมคะ
เงินสดค่ะไม่บอกจำนวน
หวังว่าจะเป็นของ DiDi DiDo นะคะ
เงินสดค่ะ
โอเคค่ะให้นางไปทำปฏิบัติหน้าที่ของนางก่อนนะคะตามมาค่ะตามมาค่ะเรามาดูกันตรงนี้ว่ามีอะไรนะคะ นี่ตรงนี้เขียนชื่อเขียนชื่อใส่ในกล่องนี้แล้วก็ใส่ในนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
จะเป็นจับรางวัล
วันนี้มีลุ้นไม่รู้ว่าของรางวัลใหญ่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเพราะว่าเขาไม่พูดเลยว่าของรางวัล
หรอ เอาเขาไม่บอกหรอ
ใช่แต่ของรางวัลเล็กๆคือแบงค์หยวนแต่ไม่บอกว่ากี่กี่หยวน
เป็นทองหรือเปล่า
มีสิทธิ์ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาไม่บอกเลยว่าเขาเตรียมรางวัลที่หนึ่งคืออะไรแต่รางวัลเรื่อยๆนี่คือ
หรอ
คือใส่ในซองเป็นอั่งเปาให้ แล้วก็มีลาบูบูอีกหกตัว
เออ อ๋อ มันจะต้องเป็นของฉันสักอย่างหนึ่งแหละ
ต้องเป็นแหละ
ใช่ไหมคะคาชี
ใช่ครับ ต้องต้องเป็นแล้วต้องได้แล้วอ่ะเอาเป็นเลยสิบ
เดี๋ยวโป๊ะ
เดี๋ยวโป
คะ
อันนี้มีการจับฉลากรางวัลครับสำหรับคนที่มาร่วมงาน เราจะมีเป็นเงินรางวัลเป็นอั่งเปาครับ แล้วก็มีตุ๊กตาลาบูบูลิขสิทธิ์แท้
สามารถบอกได้ไหมคะว่ารางวัลข้างในมีเท่าไหร่บ้าง
นี่แม่เริ่มแต่ห้าร้อยหนึ่งพันสองพันเลยนะ
อ๋อเหรอ ใช่ ก็คือจะต้องเขียนช่องเขียนชื่อใช่
เสร็จแล้วเอา
เขียนชื่อเป็นเรื่องเป็นราว
ไหม
แต่ว่าต้องเขียนแค่อันเดียวนะ
อ๋อ
ม้วนแนวนี้เหรอคะ
เขียนสิบสิบชื่อได้ไหม
ได้ครับพี่ สิบชื่อแล้วถ้าจับขึ้นมาโป๊ะล่ะแล้วทุกรอบว่าไง
เออจะดูรอบกับแม่ใช่ไหมเนาะ ว่าไงคะน้องนิว อุ้ยมีการมูเตรูกันขึ้นแล้วค่ะ ไม่ได้ให้มันรู้ไปงานเนี้ย
เบิร์ด
ไม่ได้ให้มันรู้ไป
เขียนสักสิบใบ
สิบใบ
ถ้าไม่ได้ตัดแม่ตัดลูก
ใช่
ถ้าโป๊ล่ะ ถ้าโป๊มาล่ะ
ฮะ
ถ้าโป๊มายึดทรัพย์นะ
ยึดซ้ำ
และมีเมนูเด็ดนะคะ หมูหัน หมูหันแบบตัวใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนี่เขากำลังย่างกันเลย เร็วๆ
啊啊啊！好伤心了，八九，请坐，请坐，
ตามมาตามมา
请坐。
เอดัดค่ะเพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ
เอดัดเพื่อนสาวค่ะนางมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ตอนนี้เป็นร้านนวดของนางนะคะ อยู่หน้าโกลเด้นโดมค่ะ และนางก็บางทีมีอารมณ์ถึงจะโชว์บ้าง sometime นะคะ ใช่ไหมคะเพื่อนสาว
ใช่ค่ะก็ยังรักโชว์อยู่อะค่ะ ก็เลยแบบว่านานๆโชว์ทีอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้แบบว่ามันเหนื่อยอะมันทำหลายอย่างอะ
เออ แต่เพื่อนสาวก็ยังไม่ทิ้งลายโชว์ยังเป็นความเป็นตัวมัมตัวแม่ดีว่า
ดีว่า ยังเป็นดีว่าอยู่จริงๆเพื่อนสาว
เอดัดเท่านั้น
ถูก
เอมมี่ดีว่า อ้าวสาวพี่จูยูซอฟ
ก็เดี๋ยวเขาบอกเราปลอม
เออเดี๋ยวเขาบอกว่าเราปลอมเนาะเพื่อนสาว
ถูก
enjoy ค่ะตามมาค่ะ นี่ ดูค่ะนี่พาไปซูมใกล้ๆสิโอ้โหย ตัวใหญ่มาก ดูสิคะ เออตัวใหญ่มากเลยอะนุชตรงนู้นอีกค่ะตรงนู้น แต่ตอนนี้ซิลิซิลิโคนจะละลายนะคะดูสิคะนี่ ตัวใหญ่มากเลยค่ะสามสี่ตัว กินกันจุกๆ